แต่ยังไงต้องขอต้อนรับผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งป๋าหมีครับแล้วก็ทางด้านม้ออโต้ด้วยครับ เรียกว่าโอ้เกมนี้เป็นเกมสำคัญของพวกเขาทั้งสองทีมครับ สำหรับม้ออโต้เนี่ย ต้องบอกว่า แม้ว่าจะยังไม่เคยได้แชมป์ก็จริงครับแต่ว่าพวกเขาก็เคยเข้าไปใกล้เคียงกับคำว่าแชมป์มากเหลือเกินครับ ฤดูกาลนี้เป็นโอ้เรียกว่า ทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับความสามัคคีในทีมมีครับส่วนทางด้านป๋าหมีก็เช่นกันครับ เกมที่แล้วนี่พวกเขาโอ้ต้องบอกว่า ว่าสกอร์นี่ comeback กลับมาได้อย่างเหลือเชื่อครับนี่โกงความตายมาครับ ไม่รู้จะเป็นแบบ Final Destination หรือเปล่า แหมโกงความตายมาได้ในเกมที่แล้วครับตามต้องการสี่ประตูครับแล้วทำได้ด้วยตามเป้าหมายครับสำหรับทางด้านป๋าหมีครับเกมวันนี้ดูเหมือนจะมีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บรบกวนครับ ที่ลงไม่ได้แน่ๆนี่คือศูนย์หน้าทางด้านเบนซ์ครับ มีอาการบาดเจ็บครับในเกมที่แล้วที่เอาชนะมาได้ครับทำให้ทีมผ่านเข้ารอบมาเป็นคนยิงประตูได้ด้วยครับ เกมนี้เล่นไม่ได้ดูครับแต่ว่า ผู้เล่นแกนหลักที่เหลืออยู่ครับโดยเฉพาะทางด้าน playmaker อย่างบอยครับห้องเครื่องของป๋าหมีเลยครับเกมที่แล้วเล่นได้โดดเด่นเหลือเกินครับในแดนกลางครับ ก็ยังลงช่วยทีมได้ครับ เช่นเดียวกับทางด้านตีแล้วครับโจ๊กเกอร์เป็นผู้เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟวันนี้ กลับมาประจำตำแหน่งของตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับ ส่วนทางด้านมอโต้เนี่ยต้องบอกว่า มีเท่าไหร่นี่วันนี้ขนมาเต็มสูบครับ โอ้โหแล้วควายลูกนี้ไม่ดีครับเตะทิ้งออกมาได้ สำหรับในเกมคู่ที่แล้วครับ โลกานังกับเจริญนครครับ Man of the Match ครับเป็นทางด้านบวบครับ เดี๋ยวยังไงรบกวนมาถ่ายรูปด้วยครับบวบครับ เอาลงไปเล่นยากหน่อยนี่ชายหลุดขึ้นมาทางขวาป๋าหมีเปิดหรือเปล่าครับยกกลับไปที่แล้วเปิดมาแต่ว่าบอลสุดท้ายเบาเกินไปโอ้โห เออบอลครับต้องออกมาเตะทิ้งครับจังหวะนี้ครับโอ้ชายไปเล่นยากครับ ย้อนกลับมาแม่แต่เล่นไม่ได้ครับจังหวะสุดท้ายครับป๋าหมีเป็นลูกทุ่มในด้านขวาครับ บอย จะทุ่มมาเนี่ยดูแล้วไม่รู้จะทุ่มให้ใครครับหย่อสั้นๆมาจังหวะนี้ บอยเล่นกันที่แคบๆหลบเข้าในมาได้เราฝากทางซ้ายตีเปิดจังหวะเดียวได้ครับแม่แต่ก็ ยังเป็นชายครับแม่ออกมาตัดเกมได้สวยครับจังหวะนี้ครับ ตูมยัดเข้ามาตรงกลางเปิดมาไม่ค่อยดีครับจังหวะสุดท้าย เอาแล้วเสียบอลอีกแล้ววันนี้เนี่ยมอโต้เสียบอลในแดนกลางบ่อยเหลือเกินแล้วโอ้โหแม่จังหวะนี้เกือบ ถึงครับ ปั๊มบอลกันอยู่จังหวะสุดท้ายเบอร์สิบให้เป็นลูกทุ่มกับทางด้านมอโต้ไปแล้วครับ ทุ่มขนานเส้นไม่ดีจังหวะนี้ดักกลับมาได้ครับป๋าหมีจะพลิก บอลคุกคิกอยู่แล้วก็แม่เป็นป๋าหมีครับเสียบอลครับให้กับมอโต้ครับขึ้นมาทางขวา เปิดยาวครับลิ้มจับบอลด้วยข้างเท้าไม่ดีครับแล้วตีปล่อยออกข้างเอาไปลูกทุ่มครับ แม่เปิดฉลับออกข้างยังไปลูกทุ่มด้านซ้ายอีกทีครับสำหรับป๋าหมี ย้อนกลับมาไม่ดีครับจังหวะนี้ครับ ในแดนหน้าของทางด้านมออโต้เนี่ยพึ่งบริการของกิวแล้วก็กิจครับสองคู่หูตัวแสบของมออโต้เลยครับ เอาแล้วจังหวะนี้ถูกไปล้วงจากขาครับ ผู้ตัดสินให้เป็นลูกทุ่มกับมออโต้ทางด้านขวาครับ ทุ่มยัดเข้าในมาแม่จะพลิกลูกนี้ไม่ได้ครับกิจแล้วโอ้โหบอลจังหวะนี้ฉันแหลบนิดนึงเอ้าแล้วตีเตะแป๊กครับมา เตะลูกฟุตบอลนิดนึงครับ เอาแล้วเป็นลูกทุ่มทางขวายัดเข้ามาบอลจับแล้วลูกนี้โป่งทิ้งได้ครับจังหวะสองเก่ง บังอยู่แล้วไหลทะลุช่องสวยมากครับเปิดยัดไปเสาสองโอ้โห แม่กิจเข้าไม่ถึงครับจังหวะนี้ครับ จังหวะสุดท้ายนี่ต้องบอกเพื่อนเปิดมาได้ดีแล้วทางด้านมอโต้กิวครับ โอ้เปิดเข้ามานี่ได้ลุ้นทีเดียวครับเปิดกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้าไปในกรอบเขตโทษครับ ตัดเข้าในแล้วโตซากิครับลูกนี้มาล่วงลงไปนี่ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ทันทีครับ อ่าแล้วมาดูว่าฟรีคิกของทางด้านป๋าหมีครับจะเปิดเข้าไปโดยบอยครับข้างในมีสองคนครับ ปั่นโค้งมาแล้วโอ้โหแม่ดูครับจังหวะนี้นี่โดน ผู้เล่นของป๋าหมีเนี่ยมากดดันด้วยครับทางด้านอาร์ตครับ ยังปัดทิ้งออกไปได้แล้วเล่นสั้นครับป๋าหมี จะพลิกไม่ผ่านแล้วบอล เก่ง ฝากทางขวามาแล้วให้มากิวยิงโอ้โหลูกนี้น้ำหนักได้แต่ทิศทางนี่ไม่ตรงกรอบครับ ตั้งเตะเล่นสั้นครับ แหมเชื่อว่าคู่นี้ไม่ว่าทีมไหนได้ประตูขึ้นนำครับ ไม่ว่าสกอร์เป็นของทีมไหนเนี่ยแม่ข้างสนามนี่เฮลั่นแน่นอนครับคู่นี้กองเชียร์มากันเยอะเหลือเกินครับทั้งป๋าหมีแล้วก็มออโต้ครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูของมอโต้ขึ้นมาเกมผ่านห้านาทีเสร็จๆครับ ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับเกมระหว่างมอโต้กับป๋าหมียังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ บอล มองข้างหน้าแล้วปั่นใส่ก้อยมาลูกนี้ถึงครับกิ้วโอ้โห ตวัดตามน้ำลูกนี้นี่โหไม่ตรงกรอบครั ถ้าเติมกรอบนี่ต้องบอกว่าเป็นลูกที่สวยงามครับ โอ้ต้องชมนะบอลจังหวะเปิดไซด์ก้อยมานี่ทำได้ดีจริงๆครับโอ้แล้วจังหวะนี้เปิดกันเสียเองครับป๋าหมี ยิงอีกทีนึงไม่ตรงกรอบครับมา เป็นตั้งแต่จากป่าประตูขึ้นมาครับป๋าหมีโอ้โหเล่นยากครับดูครับขึ้นมาเพรสซิ่งตั้งแต่แดนของทางด้านป๋าหมีเลยครับมอโต้มงเคสมาสวยครับตรงกลางครับ บอยเจอลุมอยู่ดูว่าพลิกมาผ่านชายมาได้หนึ่งคนแล้วฝากบอลฉลับ จังหวะสุดท้าย กระดกแล้ว เตะทิ้งออกมายังเป็นมอโต้กิจ พลิกมาได้ครับเข้าขวาลูกนี้แล้วฝากออกมาลิ้ม มองไกลเอ้าเปิดเป็นฉลับหัวผู้เล่นของนะป๋าหมีครับไปทางขวาแล้วยิงฉลับเหมือนกันครับมา โลโอ้โหเนี่ยบอยจังหวะนี้ไปต่อแล้วยิงเสาแรกไม่ได้ครับโอ้โห เออนี่ครับโอ้โหถ้ากูสับซ้ายสับขวานี่ว่าดูครับลีลาแพรวๆจริงครับ ล็อกสองเข้าไปได้ยิงด้วยแต่ว่าไม่ผ่านครับมาเปิดมาก็รับเข้าซองครับอาร์ต ถูกไกลมาลูกนี้ แล้วผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้เปรียบไปแล้วยิงไม่ตรงกรอบครับมา เป็นตั้งเตะจากป่าประตูเคาะเล่นสั้นครับป๋าหมีไม่ยังตั้งเกมได้ไม่ติดเท่าไหร่ครับป๋าหมีครับวันนี้ขาดผู้เล่นตัวหลักไปหลายคนครับ เจอกับมอโต้ที่ต้องบอกว่ามากันเต็มถังเลยครับ ให้ทะลุช่องมาจังหวะสุดท้ายชายไม่ปล่อยครับเตะทิ้งออกไปเลยครับ
มัด มัด
ลิเวอร์เหมือนนะ
อ่ะ
ลิเวอร์เหมือนนะ
แพ้ว่างแหม
แต่แมนยู
อาร์เซนอลนี่เก่งเหลือเกิน
แน่นอน
ใช่ไหมปีนี้มันน่าจะได้แชมป์นะ
ไม่ได้
ไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็แย่นะมันฟอร์มดีทั้ง
แต่ผมว่าพอเวลามันเจอทีมใหญ่มันแบบรั่ว
อ่าไม่คือถ้าแพ้ทีมใหญ่ยังไม่เป็นไรถ้ามันไม่เป๋อะ
เฮ้ยแน่นอนเลย
แน่นอนจริง
แล้วยิงเสาแรกเรียบร้อยครับ นี่ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับทางด้านบอโต้ ขึ้นนำไปเป็นที่เรียบร้อยครับจากประตูของกิวครับโอ้โหหนึ่งศูนย์ครับลูกนี้ยิงตำบันด้วยซ้ายเข้าเสียเสาแรกครับหนึ่งศูนย์ครับ โอ้โหนี่ครับจังหวะนี้ต้องให้ครับ เสียลูกฟุตบอลนิดนึงครับเสียลูกฟุตบอลนิดนึงครับ โอ้โหสกอร์แรกของเกมเปลี่ยนลูกบอลนิดนึงครับ โอ้สกอร์แรกของเกมครับเป็นมอโต้ครับชิงความได้เปรียบขึ้นนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูของกิวเมื่อสักครู่ครับ โอ้เมื่อสักครู่ลุยมาสวยทางด้านขวาครับแล้วได้จบเสาแรกนี่เรียบร้อยครับผู้รักษาประตูไม่ทันครับ ต้องบอกว่าบอลเนี่ยมันมาเร็วแล้วบอลมันเรียกครับเล่นลำบากครับผู้รักษาประตู โอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ไปแล้วครับเกมในคู่ที่สองครับโอ้รอบสี่ทีมสุดท้ายครับเกมระหว่างมอโต้กับทางด้านป๋าหมีครับ อ่าแล้วสกอร์แรกมีแบบนี้ลูกเกมน่าจะเปิดแลกกันมากขึ้นครับ โอ้โหแล้วพลิกลูกนี้เพื่อสินให้ฟาวครับนี่ครับไปเข้าสองคนแล้วเข้าพวดครับทางด้านมอโต้ครับจังหวะนี้เข้าบอลพวดแล้วโดนพลิกหายเลยครับ สองคนเอาไม่อยู่ครับไปสะกิดลูกนี้เสียฟาวครับ เอาครับจะได้เป็นลูกฟรีคิกระยะเนี่ยไม่ไกลแต่ว่ามันเยื้องออกไปทางขวาค่อนข้างจะเยอะครับเพราะฉะนั้นเหลี่ยมแบบนี้เท้าขวานี่มุมอาจจะน้อยครับ เดี๋ยวต้องดูว่าจะมีลูกสูตรหรือเปล่าว่ากำแพงยืนสามคนเลยครับทางด้านมอโต้ครับมาเรียกว่า ค่อนข้างจะเล่นแบบรัดกุมเลยครับ
เกลออกมาตัวไหลเกลออกมาตัวไหลเกล
เอาชัวร์ๆไว้ก่อนกำแพงสามไว้ก่อนครับดูครับ เล่นลูกสูตรไหลมาจับแล้วหลบเข้าขวา ยิงเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับ เป็นไปได้ครับจังหวะนี้ครับ จับโอตีนี่ต้องบอกว่าลูกลูกนี้ไม่รู้ว่าช้าหรือนิ่งครับ โอ้ต้องบอกว่า จับด้วยซ้ายครับทำท่าจะยิงโอ้มอโต้เข้ามาบล็อกล็อกเข้าขวาแล้วใจเย็นมากครับเมื่อสักครู่รออย่างใจเย็นแล้วยิงเข้าไปเสาสองครับเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วครับ โอ้โหนี่เมื่อสักครู่ใจเย็นเหลือเกินครับทางด้านตีครับแต่ว่าทำได้ดีเหลือเกินครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วครับทางด้านมอโต้แล้วโดนดันนี่มือไปผลักครับกิวทางด้านกิจครับ โอ้โหนี่ครับจังหวะ open play ทำประตูไม่ได้มาได้จากลูก set piece แล้วเล่นลูกสูตรทำได้ดีมากครับ หนึ่งประตูหนึ่งครับบอยขวางสนามออกมาทางซ้ายตี โอ้โหนี่ตอนนี้เล่นด้วยความมั่นใจแล้วครับตีให้มาไม่ผ่านเราแตะทิ้งออกมากิว มองข้างหน้ายังให้ไม่ได้แล้วต้องกลับไปตั้งกันใหม่ครับกิวเลี้ยง ตูดทูยาวออกมาเป้าหมายอยู่ที่กิจแต่จังหวะนี้เปิดไม่แม่นครับ โอ้โห ได้เฮไม่นานครับทางด้านมอโต้ครับตอนนี้ อ่ากลับมาเท่ากันอีกครั้งนะลูกเกมต้องบอกเหมือนคู่ที่แล้วเลยครับ นำไปก่อนแล้วอีกทีมตีเสมอใช่ไหมเรียกว่าโอ้โหกลับมาตั้งหลักกันใหม่ครับทั้งสองทีม บอยนี่ครับ playmaker ตรงกลางของป๋าหมีครับบอย วันนี้ยังเงียบๆอยู่ครับ ตีบอยอีกครั้งหนึ่งแต่โยกมาแล้วผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับจังหวะนี้ บอย โอ้โหดูว่าเป็นสเต็ปเท้านี่เร็วมากครับบอยแต่ว่าแม่จังหวะสุดท้าย ผู้ตัดสินให้เป็นลูกทุ่มกับป๋าหมีครับ บอยอีกครั้งหนึ่งเนี่ยบอยส่วนใหญ่บอลมาขึ้นที่เขาครับ โจ๊กเกอร์เปลี่ยนทางขวามาจับลูกนี้ออกข้างไปเองครับป๋าหมีมา ทุ่มขนาดเส้นสวยครับกิจแหมพลิกแล้วลูกนี้เอาไม่ออกครับจังหวะนี้ต่อหน้าต่อตาผู้ตัดสินครับถ้าออกนี่ผู้ตัดสินเป่าแน่นอนครับ จังหวะนี้ผู้ตัดสินไม่เป่าแต่ว่าโอ้พลิกมาเล่นไม่ได้ครับกิจ เป็นบอลทุ่มกันด้านซ้ายครับของมอโต้ครับยัดเข้ามากิจอีกครั้งหนึ่งดูว่าวันนี้โดนประกบติดเลยครับกิจ ให้ตรงกลางแหมเปิดชาแลบแล้วก็รับเข้าซองครับอาร์ต ทุ่มไกลมาจังหวะนี้โอ้โหมงไม่โดนครับแม่โจ๊กเกอร์แต่ว่าจังหวะนี้ไม่น่าจะหลอกครับแต่ว่าขึ้นมงผิดจังหวะไปเองครับ โอ้แล้วดูครับมอโต้ยังใช้วิธีการ pressing ตั้งแต่แดนของป๋าหมีครับ โอ้โหเกมแบบนี้ถ้าเกิดว่า แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าไม่ได้ ก็เรียกว่าโอกาสที่จะพลิกไปเล่นอีกยากครับเอาแล้วตรงกลางได้ครับตรงนี้จังหวะนี้ครับล็อกเข้าขวาไม่ผ่านแล้วจะดูสวนกลับครับ กิดพลิกเข้าซ้ายแล้วดูยาวเกินไปเอ้าแล้วแม่ผู้สาวเกือบรับออกไปนอกเส้นครับแม่ กระโดดลูกนี้เตะทิ้งครับชายบอลไม่ไปไหนครับ เอ้ามงไม่โดนครับจังหวะสองมงอีกทีหนึ่งแล้ว ผู้ตัดสินให้เป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายของมอโต้ครับ ทุ่มยัดเข้ามาดูครับกิจใช้ความใหญ่เอาแล้วหาบอลไม่เจอจังหวะนี้ ทุ่มยัดเข้ามากิจ จะพลิกลูกนี้ไปได้หรือเปล่าครับแม่จังหวะสุดท้ายโดนกิจออกซะอีกครับ เปิดทะลุไม่ถึงครับจังหวะสองชายลิม ไปทางขวาแล้วแม่วนกลับมาตั้งกันใหม่ครับลิม เก่ง ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับลิม มองข้างหน้าครับลิมดูครับ เปิดชิปมาโอ้โห กิจจังหวะนี้พักเก็บเล่นไม่ได้ครับ ไปมาสวยตรงกลางครับ แล้วตู้โห ฝ่ายจังหวะนี้ไม่ดีแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้านหน้าสนามครับ โอ้จะเปลี่ยนของเลยหรือเปล่าครับ พี่ปูเอาถุงเท้าขึ้นด้วยครับ แหมเปลี่ยนสองคนรวดครับเอาพี่ปุ๊ลงมากับทางด้านยาวดีต้องบอกว่ายาวนี่เล่นน่าจะลงมาแทนตำแหน่งทางด้านเก่งครับ ลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ส่วนพี่ปุ๊เนี่ยน่าจะลงมาเล่นแทนกิจเลยครับเล่นศูนย์หน้าอีกคนครับ เอาครับ เกมน่าจะสนุกขึ้นครับในช่วงห้านาทีสุดท้ายครับ ตอนนี้มอโต้ต้องบอกว่าตัวผู้เล่นนี่มากันครบถ้วนสมบูรณ์จริงๆครับ ผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บคนเดียวคือทางด้านป๊อปครับของมอโต้ครับนอกนั้นนี่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผิดกับทางด้านป๋าหมีครับ หลายๆตำแหน่งนี่มีปัญหาครับเอ้าแล้วยาวโอ้โหจับลูกนี้ยาวไปหน่อยครับมา เป็นเตะมุมทางด้านซ้ายครับของมอโต้ครับ เอาเราจะได้เปิดเข้ามาลุ้นครับบอลครับจะรับหน้าที่เปิดเข้ามาเล่นสั้นครับ พี่ปูลงมาใหม่ครับเรี่ยวแรงน่าจะยังสดกว่าคนอื่นครับ ย้อนกลับมาบอล ขยับอยู่แล้วคอสข้ามมาทางขวาเลี้ยงเข้าเป้าแล้วยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ เป็นแบ็คที่ต้องบอกว่าจอมยิงไกลอีกคนหนึ่งครับ อ๋อเล่นสั้นครับป๋าหมีโจ๊กเกอร์ สาดยาวมาที่ว่างเอาลูกนี้ถึงด้วยครับข้างหน้าครับจับแล้ว เมื่อช้าก็ยังเตะทิ้งออกหลังไปได้ครับจังหวะสุดท้าย โอ้นี่ตัวไม่ใหญ่ครับของป๋าหมีแต่ว่ามีความเร็วครับเล่นสั้นเลยครับบอย ไปริมเส้นแล้วหักมาเปิดไม่ถึงครับแล้วจะสวนกลับพี่ปุ๊ติดเครื่องแล้วข้างหน้าครับรอเพื่อนอยู่ โอ้โหนี่ครับวนแล้ววนอีกแล้วจ่ายออกมาซ้ายยาวจับบอลห่างตัวไปนิดนึงแล้วจังหวะนี้เล่นไม่ได้ผู้ตัดสินให้เป็นตั้งเตะจากปากประตูเออจังหวะเมื่อสักครู่นี่เหมือนจะเร็วแล้วจังหวะ counter attack ครับ วนไปวนมาเนี่ยกลายเป็นช้าไปเลยครับทางด้านมอโต้เอ้าแล้วดักสวยพี่ปูเข้าขวายิงไม่โอ้ช้าไปหน่อยครับ จังหวะนี้ตัดสินใจต้องบอกว่าคิดนานไปนิดนึงครับเอ้าแล้วเสียบอลครับบอลจังหวะนี้ลุยมาสวนทางซ้ายแต่ว่าจับบอลยาวลงไปเอ้าแต่โอ้ขาอ่อนไปเองครับจังหวะนี้ โอ้แล้วล็อกโอ้โหตีมาได้ครับให้ตรงกลางว่างครับทางขวาเพื่อนประคองอยู่ฝากออกมาบอย โยกเข้าในมาแล้วไปต่อครับบอยไหลสวยหน่อยนี่เปิดย้อนมาจับแล้วโอ้โหลูกนี้ จับไม่ดีเองครับเอ้าลิ้นจับบอลไม่ดีเหมือนกัน ดูครับให้มายาว ดีดที่ปูถึงก่อนแล้วจังหวะนี้ ปั๊มบอลกันครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับคิว ย้อนกลับมาลิ้มโอ้โห ตั้งกันใหม่ครับชาย บอล ชายโอ้โหมองข้างหน้าอยู่ดูครับไม่รู้จะเปิดยังไงครับเลี้ยง โอ้โหนี่ขึ้นหน้าไม่ได้ครับต้องกลับไปตั้งที่เสาตู้ครับ อาร์ต ทิ้งยาวขึ้นมาไม่ดีแล้วครับจังหวะนี้เอาดักขึ้นมาป๋าหมีด้านขวามีเพื่อนวิ่งทำทางไปอยู่บอย ขยับล็อกเข้าในแล้วขวาตรงกลางมายิงโอ้โหไม่ตรงกรอบแล้วแต่ก็ถือว่าหาจังหวะจบได้ดีครับ เอาแล้วมีปัญหาบาดเจ็บหรือเปล่าผู้รักษาประตูครับ ด้านข้างสนามเหมือน มีผู้รักษาประตูสำรองอยู่แล้วครับทางด้านมออโต้ครับ โออาร์ตมีการบาดเจ็บครับ จะมีการเปลี่ยนตัวเลยครับด้านข้างสนามเปลี่ยนได้เลยครับ เอาครับจะมีขยับเหมือนกันครับทางด้านป๋าหมีตอนนี้ขยับเบียร์ลงมาครับ ต้องบอกว่าการเปลี่ยนตัวเนี่ยมาเปลี่ยนกันในนาทีสุดท้ายของครึ่งเวลาแรกครับอ่ะ เอาครับ บางครั้งอีกเสี้ยววินาทีก็มีประตูเกิดขึ้นได้ครับเพราะฉะนั้นยังต้องมีสมาธิครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับอ่าตอนนี้เปลี่ยนเอานัดลงมาเป็นผู้รักษาประตูแทนอาร์ตครับสำหรับมอโต้ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาไม่ดีครับตอนนี้ ชันแลบแล้ว เบียร์เอาให้เพื่อนไม่รู้กันอีกครับลิงอ้าวเป็นกิจครับ เพชร ยาว แต่งเข้าขวาโอ้โหยิงด้วยขวาลูกนี้ไม่ดีครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับอยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายแล้วสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ โอ้จับไม่อยู่ครับเบียร์ กิว พลิกกลับมาโอ้ดูว่าโดนเข้าติดเลยครับกิวพลิกกลับไปทีหนึ่งไปมุมแคบแล้วพี่ปุ๊ จะแหวกลูกนี้ไม่ได้ครับบอลชันแลบไปเลยของป่าหมีออกข้างครับ ตูมย้อนกลับมาหนึ่งสองหมอโตจะวนหาช่องอยู่บอลเปิดด้วยซ้ายไม่ผ่านแล้วจะสวนกลับก็บอยอาร์แล้วข้างหน้ามีสองคนครับบอย โอ้เล่นลูกนี้แม่ ให้บอลเพื่อนยากไปหน่อยครับ แล้วจะโดนสวนกลับครับอ่าก็ไม่ทันซะแล้วครับไปนะ